ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ห้องสมุดประชาชนอำเภอโซ่พิสัย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโซ่พิสัย สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดบึงกาฬ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการ ห้องสมุดประชาชนอำเภอโซ่พิสัย ตั้งอยู่ภายในบริเวณที่ว่าการอำเภอโซ่พิสัย หมู่ที่หนึ่ง ตำบลโซ่ อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ ห้องสมุดประชาชนอำเภอโซ่พิสัย จังหวัดหนองคาย ชื่อเดิม จัดตั้งบริเวณที่ว่าการอำเภอโซ่พิสัย จากเงินงบประมาณของกรมการศึกษานอกโรงเรียน และเงินสมทบจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ได้ดำเนินการก่อสร้างเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ก่อสร้างแบบแปลน อาคารห้องสมุดชั้นเดียวของกรมการศึกษานอกโรงเรียน และประกาศจัดตั้งเป็นห้องสมุดประชาชนอำเภอโซ่พิสัย เมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยได้รับการดูแลจากศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียน มีนายพัฒนาปู่วัง เป็นหัวหน้าศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียนอำเภอปากคาด ทำการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกา ปิดทำการวันเสาร์วันอาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ ระเบียบการยืมคืนสื่อ สมัครเป็นสมาชิกห้องสมุด ยืมได้ เจ็ดเล่มต่อ เจ็ด วัน ทำเนียบบุคลากร บริหารงานโดย นางสาวจุริพรบุญเสริม ครู รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโซ่พิสัย นางสาวปริชาติจันทภาค ครู และนางสาวสุภัตราพรหมบรรหาวบรรณารักษ์ ห้องสมุดประชาชนอำเภอโซ่พิสัย มีความมุ่งมั่น ส่งเสริม และสนับสนุนการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อพัฒนากระบวนการการส่งเสริมให้ประชาชนมีนิสัยรักการเรียนรู้ ส่งเสริมการสร้างสภาพแวดล้อมของชุมชน ท้องถิ่น สังคม ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และสนับสนุนการสร้างกลไกการขับเคลื่อนชุมชนในการปลูกฝัง และพัฒนาทักษะการเรียนรู้ของประชาชน โดยจัดโครงการและกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ โครงการห้องสมุด สามดี มีชีวิต โครงการเมืองนักอ่าน กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน เจ็ดตำบล เจ็ดแห่ง กิจกรรมนั่งที่ไหนอ่านที่นั่น ณ ที่ว่าการอำเภอโซ่พิสัย โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ณ ตลาดสดเทศบาลตำบลโซ่พิสัย กิจกรรมบันสัญจร รับบริจาคหนังสือ กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่หมุนเวียนสื่อ
Two three let's go แผ่นแรกก่อนค่ะอ่านว่าอะไร
กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่หมุนเวียนสื่อ เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ โครงการเปิดโลกทัศน์ส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้สู่อนาคตใหม่ โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตสำหรับห้องสมุดประชาชน โครงการวันรักการอ่านประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และกิจกรรมการอ่านออนไลน์ ขอขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ